แม่หนิงสายฮิลเนี่ยเอ่อ จะมีการทำงานที่ไม่ซับซ้อนเลยนะ หลักๆนะก็จะมาจาก สอง องค์ประกอบเนาะก็คืออาวุธกับอ่า skill Element Burst ของนางอ่าอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องไปดูของอาวุธก่อนนะ อาวุธเนี่ยเราจะใช้เป็นทางของอ่า สื่อเวท Prototype Ember เนาะซึ่งหา craft ได้ในเกมเลย craft ฟรีอืม เป็นอาวุธสี่ดาวเนาะ แล้วก็ต้องมาดูว่าทำไมถึงจะต้องเป็นชิ้นนี้ล่ะอ่า เราก็ต้องมาดูที่เอฟเฟกของตัวอาวุธเนาะเอฟเฟกของตัวอาวุธเนี่ยเมื่อหลังจากเราใช้ skill อ่า Element Burst เนาะภายในเวลา หก วินาทีเนี่ยจะทำการ heal ตัวละครทั้งหมดในทีม สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวละครนั้นๆนะไม่ใช่ว่า เอช พี สูงสุดของคนที่ใช้ อืมทุกๆ สอง วินาที ซึ่งผลรวมของ heal เนี่ยจะจะออกมาอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขัดหนึ่งนะ แต่ถ้าเราทำอาวุธขัดห้าเนี่ยผล heal ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อไม่ใช่ประมาณสิจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทน ก็น่าจะมีคนสงสัยว่าเออ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ขัดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่น้อยไปหน่อยเหรอในการที่แบบว่าจะเอามาเป็นตัว heal ตัวหลักเนี่ยเออจะเอามาเป็นตำแหน่ง healer เงี้ย ในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะแก้จุดนี้ได้ด้วยการอ่า artifact เนาะใช่ artifact ก็จะมา ถมส่วนนี้ให้ อ่าทีนี้เรามาดูส่วนของ artifact กัน artifact เนี่ยจะมีเอ่อให้ใส่เนี่ยได้สองแบบนะก็คือเป็นสี่ Maiden หรือไม่ก็สอง Maiden สอง Ocean แต่ส่วนตัวนะผมอวยให้ใส่เป็นอ่าสี่ Maiden ซะมากกว่านะด้วยความที่ว่าอ่าเซต Maiden เนี่ยเป็นเซตเกลือจากดัน artifact ลม จึงจะทำให้เราแบบว่าอ่าเซตนี้เนี่ยได้ได้ครบสี่ชิ้นเร็วมากเลย ใช่ อีกอย่างนะถ้าเราได้เป็นแบบ artifact ลมมาคือยังไงก็ได้ใช้อ่ะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ตอนตอนไหนก็คือยังไงก็ได้ใช้แน่ๆ artifact ลมอ่ะเนาะอืมฟาร์มดันลมไปก็ก็คุ้มอยู่ดี แล้วก็อีกอย่างนะคือการใส่สี่ Maiden เนี่ยจะฮิวแรงกว่าสอง Maiden บวกสอง Ocean อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากจะพลิกแพลงนะมาใส่เป็นอ่าสี่ Noblesse แทนก็ดีเหมือนกันนะ เอ่อจะฮิวน้อยลงแต่ก็สามารถวน buff ของเซตสี่ Noblesse เนี่ยได้เรื่อยๆเลย โอเคมาถึงอ่า stat ของ artifact เนาะ ก็ดอกไม้ดอกไม้นี่ก็ค่าพลังชีวิตเนาะบังคับอยู่แล้วขนนกก็เป็นพลังโจมตีก็บังคับอยู่แล้ว ส่วนนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายเนี่ยจะมีสองทางเลือกก็คือฟื้นฟูพลังงานกับ โจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณคิดว่าพลังอ่าฟื้นฟูพลังงานของคุณพอแล้วก็ใช้เป็น โจมตีเปอร์เซ็นต์อืม สองทางเลือก ส่วนถ้วยเนี่ยผมว่า โบนัสหินเนี่ยน่าจะโบนัสความเสียหายหินเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น โจมเปอร์เซ็นต์ได้นะอืม ก็ได้ damage เหมือนกันแต่อาจจะ drop ลงมานิดนึงแต่นั่นแหละได้ได้เหมือนกันไม่มีปัญหา ส่วนมงกุฎเนี่ยให้ใช้เป็นโบนัสการรักษานะ ไม่แนะนำให้เป็นอย่างอื่นนะแบบว่าจริงๆส่วนมงกุฎเนี่ยอยาก fix ให้เป็นโบนัสการรักษา อืม จะได้ฮิวแรงๆด้วย ส่วน sub stat เนี่ย ก็ให้เราเล็งเป็นทางของฟื้นฟูพลังงานกับโจมโจมตีเปอร์เซ็นต์เป็นหลักก่อน แต่ถ้าใครทำได้เนี่ยก็เอาอัตราคีกับความแรงคีเข้ามาด้วย ก็จะทำให้เวลาหนิงเราปล่อยปล่อย ulti นะก็จะแรงขึ้นด้วย อืม ถ้าทำได้นะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็โฟกัสแค่ฟื้นฟูพลังงานกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็พอ อ่า ใช่ โอเค ทีนี้มาถึงเรื่องของกลุ่มดาวเนาะ กลุ่มดาวเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ซี ศูนย์ เล่นได้เลย อืม ซี ศูนย์ เล่นได้เลย ไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าใครมีอ่า ซี สอง เนี่ย บอกได้เลยว่าจะสบายมากๆเลย โอเค ทีนี้มาถึงอ่าส่วนของการจัดทีมเนาะ ทีมเนี่ย เอ่อหนิงสายนี้เนี่ยไปได้ไปได้ทุกทีมเลย แบบว่า เพราะมันเพราะการ combo ของหนิงเนี่ย แบบว่าการ heal หรือการใช้ skill ของหนิงเนี่ย ไม่ไม่เป็นการขัดต่อการผสมธาตุหรือว่าอะไรนะ ไปได้ทุกทีมจริงๆเลย เพราะเนื่องด้วยว่าเซียวเนี่ย เวลาใช้ ulti เวลาอยู่ในระยะเวลา ulti เนาะ ก็จะลดเลือดตัวเองเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีพอก็จะมีตัวส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยในการ heal ของเซียว หรือไม่ก็เป็นทางของอ่าอืมเดี๋ยวจัดอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บนี่ผู้เต่าซินเจียวผู้เต่าเนี่ยเวลาหล่อนกด skill E ก็จะกินเลือดตัวเองไปใช่ไหมซึ่งหนิงเนี่ยเวลา heal เนี่ยเขาจะ heal แบบว่าไม่ได้แรงแต่ heal ได้เรื่อยๆ ก็คือมันจะไม่ขัดกับผู้เต่าที่ต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ซึ่งมันไม่จะจะจะไม่เป็นจะไม่เป็นการตีกับผู้เต่ามาก อืม ส่วนถ้าเราเอาเป็นจงหลีออก ก็ได้เหมือนกันแบบเหมือนเราต้องการอยากทำ combo ธาตุต้องการสามตัวเนี่ย ก็เอาออกได้ เพราะหนิงเนี่ยก็ไม่ไม่ขัดกับการ combo ธาตุของคนในทีมอยู่แล้ว อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกัน สรุปนะคือหนิงสายนี้เนี่ยเป็นสายที่เล่นง่ายและก็ปั้นง่าย ใช้ทรัพยากรในการปั้นเนี่ยน้อยมาก อืม ส่วน artifact เนี่ยก็เป็น artifact เซตเกลือเนาะ เซตเกลือประจำดัน แบบว่าฟาร์มลงนิดๆหน่อยๆก็ใส่ได้ก็หาได้ครบเซตละ อืม แล้วก็อ่ากินเวลาสนามน้อยน้อยน้อยจริงๆอ่ะออกมากดสอง skill ก็ไปละ แล้วก็เป็นสอง role ในตัวเดียว ถึงจะ heal ได้ไม่แรงแบบตัว heal ทั่วไปเนี่ย แต่ก็ heal ได้เรื่อยๆ ถ้าวน skill ถูก อืม ใครขาดตัว heal อยู่เนี่ยคือ ผมแนะนำให้ลองดูนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนผมว่า แล้วก็สุดท้ายละอ่าไกด์หนิงฮิวก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นถามไว้ได้เลย เดี๋ยวจะตอบให้ถ้ารู้นะ <laughs> แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ อืม โอเค